อย่างที่ทราบกันนะครับ มหานครปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส ที่นี่มีมิชลินติดดาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ดวง และสำหรับ อี พี นี้นะครับ ใครอยากจะตามรอยนะครับ มีตั้งแต่มิชลินติดดาว ไปยันส้มตำปลาร้ากลางกรุงปารีสที่ต้องบอกว่าเด็ดมาก
ไปดูกันว่าปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะมีร้านดีร้านเด็ดอะไรยังไงบ้าง
งานนี้นะครับ ไล่กินตั้งแต่เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อเป็ด เนื้อไก่ เนื้อแกะ ไปจนถึงเนื้อนก เนื้อกบ หอยทาก รวมถึงซีฟู้ดนานาชนิด กลางกรุงปารีส
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่แดนเนรมิต in Paris นะครับ ไม่ว่าเราจะไปเมืองไหนนะครับ เราจะต้องไปหาของอร่อยของเด็ด yes ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าปารีสก็เป็นที่หนึ่งที่ผมมาค่อนข้างบ่อยนะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็มาอีกครั้งแล้วก็มาตั้งแต่ต้นปีแบบนี้ ต้องมีของอร่อยของเด็ดประจำปีมาให้เพื่อนๆได้ติดตาม ไปดูกันว่าปารีส สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะมีร้านดีร้านเด็ดอะไรยังไงบ้าง เอาง่ายๆว่าผมจะไล่นะครับ ตั้งแต่ระดับมิชลิน ไปยังร้าน local แต่รับรองว่าเด็ดและเพื่อนๆสามารถตามไปได้ครับ ไปดูกันว่าปารีสมีอะไรรอเราอยู่ ร้านแรกนะครับ ขอเปิดที่โรงแรมนี้ นี่คือ Four Seasons Paris นะครับ ซึ่งโรงแรมนี้โรงแรมเดียวเนี่ย มีมิชลินถึง ห้า ดวง โดยร้านแรกนะครับ เราจะไปร้านนี้เลยคือ Le George ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ มีมิชลิน หนึ่ง ดาวติดอยู่ครับ คือที่โรงแรมนี้นะครับ จะมีมิชลินทั้งหมด ห้า ดาว มีหนึ่งร้านอาหารก็คือ Le Cinq เนี่ย ไปเต็มๆเลยคือ สาม ดาวสุดๆ แต่ร้านนี้ที่จะพามาก็คือเป็นร้าน หนึ่ง ดาวนะ ไม่ได้แบบเป็นแบบ fine dining จ๋า จะมีทั้งเมนู à la carte มีทั้ง tasting เมนู และเอาจริงราคาผมว่าก็ยังรับได้กับมิชลิน หนึ่ง ดาวใน Four Seasons
ซึ่งวันนี้นะครับเรามาลุยเมนู à la carte กัน ซึ่งเมนูส่วนใหญ่นะครับ เน้นเป็นซีฟู้ดสไตล์อิตาเลียน รังสรรค์โดยเชฟชื่อดังนะครับซิโมเน่ซานโนนีซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ผมตั้งใจมีนัดกับเขา แต่เขาดันไม่อยู่ครับ เขาก็เลยฝากเป็นแชมเปญแบบนี้ครับ เป็นแชมเปญของเลอจอชเองนะครับ มาให้เป็น complimentary แถมเสิร์ฟคู่กับนี่นะครับ นี่เอาง่ายๆว่ามันก็คือกุ้งฝอยเนี่ยแหละ ดูเพลินๆนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นกับแกล้มกับเบียร์วุ้นนะ แต่ที่นี่แกล้มกับแชมเปญครับ หลังจากนั้นนะครับ starter ก็เริ่มเสิร์ฟมา และก็ถึงเวลาของ sommelier สุดหล่อคนนี้ครับ import จากอิตาลีเหมือนกัน คือร้านนี้ผมบอกเลยนะครับว่าทั้งเชฟใหญ่เชฟรอง sommelier แทบจะเป็นอิตาเลียนทั้งหมดนะครับ และดูลีลาของเขาซะก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ กว่าจะเปิดไวน์หนึ่งขวด กว่าจะได้กิน แต่นี่แหละครับคือความพิถีพิถันนะครับของร้านระดับมิชลินที่อยู่ในโรงแรมระดับท็อปของปารีส และก่อนที่จะเข้า main course นะครับแม่ไวน์หมดก่อน เปิดใหม่อีก และเขาก็มาแนะนำให้อีกหนึ่งตัวแม่ต้องบอกว่านอกจากขายไวน์แล้วยังขายลีลาด้วย แล้วก็มาถึง main course นะครับ นี่ตัวนี้ผมแนะนำเลยราวิโอลี่รวมถึงตัวหมูนี่นะครับ ที่เป็น slow cook นี่ก็อร่อยเลยฮะ หรือเมนูปลาเองเห็นดูธรรมดาธรรมดา แต่รสชาตินี่ผมบอกเลยว่าล้ำมาก และแน่นอนครับไวน์แดงมาขนาดนี้ ก็ต้องจัดซะหน่อยกับสเต็กชิ้นแบบนี้
และสำหรับใครที่อยากจะมานั่งชิลๆต่อตอนกลางคืนนะครับ มีหนึ่งร้านที่แบบหลายคนโดยเฉพาะสายไวน์เนี่ย ไม่ใช่ซีรีส์ไวน์นะฮะ หมายถึงว่าไวน์เนี่ย แนะนำเลยร้านนี้ เพราะว่าร้านชื่อว่า Au Château เดี๋ยวไปดูกันว่า ร้านนี้จะเสิร์ฟไวน์ยังไง นี่และห้องนี้ครับเป็นไฮไลท์เลย และนอกจากเมนูไวน์แบบธรรมดาแล้วนะครับ เขายังมีให้เราไปเที่ยวทั่วฝรั่งเศสกับไวน์หกแก้ว
ซึ่งเขาก็จะอธิบายทีละแก้วนะครับว่าไวน์แต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมาจากส่วนไหนของประเทศ character เป็นยังไงให้ชิมดูให้หมดนะครับ บอกเลยครับว่ารู้เรื่องถึงฝรั่งเศส และมาถึงร้านนี้ครับ บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้วิวสวยๆ ของหอไอเฟล ร้านนี้ซ่อนอยู่ใน museum การที่จะเข้าร้านได้เนี่ยเอาจริงๆนะ หาทางเข้าเกือบไม่เจอ เพราะว่าประตูเนี่ยเข้าทางเดียวกับ museum แล้วก็ต้องเดินทะลุผ่านไปครับ เมนูของที่ร้านนะครับ อาจจะมีไม่ได้เยอะมาก เพราะบอกเลยว่าร้านนี้เน้นวิวสวยจริงๆ โอ้โห เปิดประตูเข้ามานะครับ เจอวิวหอไอเฟลที่ต้องบอกว่าเทพมาก นอกจากนั้นนะครับ wine list ตัวโดนๆก็มีเพียบเลยฮะ และบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็เลือกไวน์มาเพื่อเจอกับมื้อนี้หน่อย ระหว่างที่รออาหารนะครับ ก็สามารถเดินออกไปถ่ายรูป ถ่ายหอไอเฟลแบบนี้ได้ตลอด Main course วันนี้เป็นสเต็กชิ้นเบ้อเริ่มเขาจะมีคนนะครับมาทำให้แบบนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นศิลปินที่อยู่ใน museum เลยนะครับ มาทำให้สดๆตรงนี้เลย ซึ่งร้านนี้นะครับ ใครจะนั่งข้างนอกเนี่ยต้องจองล่วงหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเราจองมานะครับ ต่อหัวเนี่ยค่าที่นั่งอย่างเดียวคนละประมาณ สองพัน บาท เพื่อที่จะนั่งชมหอไอเฟล แต่วันนี้ดันมีฝนโปรยปลายครับ ก็เลยต้องนั่งข้างใน แล้วก็อาศัยว่าเดินออกไปชมวิวเอาไวน์อร่อย บรรยากาศดี แต่อาหารบอกเลยนะครับว่าอย่าคาดหวังมากละกัน และร้านนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นร้านเด็ดเขตสามนะครับ อยู่ในย่านที่คนเนี่ยจะคลึกครื้นมากตอนกลางคืน จะมีร้านอาหารเรียงรายกันเลย และร้านนี้บอกเลยว่าซีฟู้ดเด็ดจริงๆ แถมซีฟู้ดที่เขาเสิร์ฟนะครับ ก็จะเป็น seafood of the day คือเน้นเรื่องความสด แถมราคาคือดีมาก
เนี่ย seafood platter วันนี้นะครับ อันนี้เราขอเขาเป็นพิเศษนะครับ ร้านนี้ โดยที่เราได้สมนาคุณนะครับ หรือว่าสมน้ำหน้าคุณเนี่ยครับ ขอบคุณไทยยิ้มนะครับทำให้เรายิ้มได้ความฝันเราเป็นจริงแล้วในการกินซีฟู้ดที่ฝรั่งเศส โดยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไทย ลุยครับ
และแน่นอนครับ มื้อนี้จัดเต็มครับ ซีฟู้ด platter จานใหญ่ ยังไม่พอครับ เสริมด้วย oyster มาอีกครึ่งโหล อืม ดูดิ น่ากินสุดๆ
ขอบคุณครับเอ้ยเอ้ย
โอ้โห บอกเลยนะครับว่า oyster ที่นี่คือดีมากนะครับ และเขาก็จะให้เรียงนะครับ จากรสชาติที่แบบอ่อน ไปยันรสชาติที่แบบเข้มข้นขึ้น อื้อหือ แบบนี้บอกเลยว่ากินได้เป็นโหล
Oyster ขออีกสักสองโหล
รวมถึงนี่นะครับ ตัวนี้คือ brown crab หรือว่าปูสีน้ำตาล สำหรับใครที่เป็นสายปูไข่นะครับ บอกเลยว่าเจอ brown crab เข้าไปแบบนี้ ไข่จุกๆจริงๆ ดีนะครับ ที่เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แบบไทยๆ โอ้ไม่งั้นบอกเลยว่าเลี่ยนแน่นอน แต่แอบบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ให้ดูร้านดีๆด้วย ไม่ใช่เปิดมาแล้วแบบกลิ่นน้ำจิ้มทำฝรั่งกระเจิงเนี่ย ก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้คือเราขอทางร้านแล้วนะครับว่าเราขอมีน้ำจิ้มส่วนตัวมานิดนึง ซึ่งทางร้านก็แบบยิ้มแล้วก็แอบอยากลองชิมด้วยนะ
วันนี้ได้โพยนะครับ เป็นร้านเล็กๆ ลับๆ ที่เขาบอกเลยว่าคนจองแน่นมาก ร้านชื่อซาครีเฟลอซึ่งเราได้เวลาที่หลุดมานะครับ เขาบอกว่าเรานั่งกินได้แค่ เก้าสิบ นาที และมีคิวต่อตอน สามทุ่มเลย ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วนะ เดี๋ยวขอเข้าไปในร้านก่อน
ซึ่งร้านนี้นะครับในฝรั่งเศสเนี่ยมีแค่สาขาเดียว และถ้าดูจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นร้านสเต็กอันดับสองใน TripAdvisor ของปารีสเลยนะครับ เราเลยต้องมาลองซะหน่อย เนื่องจากเมนูเขามีน้อยมากนะฮะ เราก็ไล่สั่งกันแทบจะครบทุกเมนูเลย รวมถึงสเต็กนะครับ เราสั่งมาถึง สอง จาน จานหนึ่งก็จะเป็น tenderloin นะครับ ซึ่งราคาเอาจริงถือว่าดีนะฮะพันต้นๆ ส่วนอีกหนึ่งจานนะครับ มาเป็นกระทะร้อนแบบนี้ Côte de Bœuf หนึ่งกิโลครึ่ง โอ้โห จานนี้ราคาก็ยังไม่ได้โหดร้ายมาก สามพัน กว่าบาท ถือว่าเป็นหนึ่งร้านสเต็กที่ราคาดี ไม่แปลกใจเลยครับ ที่คนถึงก็ต้องต่อคิวกันเยอะขนาดนี้ ใครอยากตามไปก็แนะนำให้จองกันล่วงหน้า หลังจากนั้นครับเราก็ข้ามมาจากปารีสนะครับ ลงใต้มา ห้าร้อย กว่ากิโล มาอยู่ที่บอร์โด กับเมืองที่มีชื่อเสียงเรื่องการทำไวน์ครับ และร้านนี้ครับ เราต้องจอดรถข้างๆ โบสถ์ใหญ่ของแซงเตมิยอง และเราก็เดินเข้าไปครับ ไปถึงแล้วเนี่ยบอกเลยนะครับ ร้านนี้รางวัลการันตีเพียบจริงๆแถมราคาอาหารก็ถือว่าดีเลยนะครับ ซึ่งเจ้าของเขานะครับ ก็คือเจ้าของเดียวกับร้านมิชลินสองดาว Restaurant Pavie เจ้าของเดียวกับชาโตพาวี ไวน์บอกโดสุดหรูชื่อดังนั่นเอง แต่ร้านนี้ก็จะเสิร์ฟเป็นแบบ à la carte มาถึงเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าข้อดีเลยคือเขาจะมีเมนูทั้งภาษาฝรั่งเศส แล้วก็มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับพนักงานนะครับ เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีมาก อธิบายทุกเมนูอย่างละเอียด และแน่นอนครับมาถึงเมืองไวน์ขนาดนี้ เจ้าของก็เป็นเจ้าของชาโตชื่อดังด้วย บอกเลยครับว่าคลังแสงของเขาเพียบจริงๆอ่ะและมาถึงอาหารของเราในมื้อนี้ครับ อื้อหือ บอกเลยว่าดูอีกกี่รอบก็หิว duck confit นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน signature dish ของอาหารฝรั่งเศสเนี่ย นี่คือร้านที่สามที่เราสั่งแล้วนะครับ ยังไม่เจอร้านไหนที่ทำหนังกรอบเลย เพื่อนๆพอจะรู้ไหมครับว่าคนที่นี่เขาไม่กินหนังกรอบเลยไง และเมนูร้านนี้นะครับ นี่เอาง่ายๆว่าสั่งมา pairing กับไวน์เลยแหละ เน้นกันแบบเนื้อเนื้อโปรตีนเน้นๆ ปิดท้ายด้วยเครปจุดไฟนะครับ มาเป็นของหวานแบบนี้
ปิดท้ายร้านเด็ดปารีสนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าถ้าไม่มีร้านนี้จะจบไม่สวย เพราะนี่คือร้านอาหารไทยที่ผมบอกเลยว่า รสชาติคือแบบดีมาก พ่อครัวแม่ครัวเป็นคนไทยแท้ๆนะครับ และตามสไตล์เลยนะ ร้านอาหารไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าพ่อครัวแม่ครัวเป็นคนไทยเนี่ย เราบอกเขาเลยครับว่าขอรสชาติไทยแท้ๆ ซึ่งตอนที่โทรมาจองเนี่ยผมกำชับเลยนะครับ ขอแซ่บๆ เอาแบบให้สุดใจเลย เพราะว่าอยู่ฝรั่งเศสมาหลายวันแล้ว เอาจริงๆนะมันก็มีความเลี่ยนอยู่ ขอรสจัดๆ แซ่บๆ โดนๆ แบบคนไทยแท้ๆเลย ซึ่งคุณฟ้าเจ้าของร้านก็บอกว่าได้ เดี๋ยวจัดให้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับร้านนี้ ร้านนี้คือร้านชื่อโชคดีคาเฟ่
และร้านนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับ คือต้องบอกว่าคนเนี่ยเต็มแน่นตลอดนะครับ และการตกแต่งของเขาก็แบบสวยจริงๆ แต่ที่สำคัญนะครับ รสชาติอาหารเนี่ยบอกเลยว่าเจ๋งมาก
เสือเสือร้องไห้ที่เรียกว่าอะไรนะ
Larme du tigre ค่ะ
อะไรนะ
Larme du tigre.
เมนูที่อยากแนะนำเลยนะครับ นี่คือส้มตำปลาร้า แซ่บสุดใจจริง
สีและกลิ่นดีมาก
ยังไม่พอนะครับ เนื้อวากิวย่างจิ้มแจ่วกินกับข้าวเหนียว โอ้โห บอกเลยว่าคิดถึงบ้านเลยฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีกระเพราเนื้อผัดแบบแห้งๆ รสชาติจัดๆ กินคู่กับพริกน้ำปลานะครับ แล้วก็ไข่เจียว
และนี่วันนี้ส้มตำนะครับทำโดยคุณฟ้า ทำให้เองเลย
ใช่
ปกติทำเองไหมฮะ
ไม่ปกติไม่ทำค่ะให้แม่ครัวทำ
นั่นแน่ มาอีกแล้วโต๊ะเราเริ่มล้นไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มกินไปโต๊ะข้างๆ ส้มตำโดนใจมากอ่ะ โหย
เผ็ดไปไหมอ่ะอุ้ยตายขอโทษ
ไม่เผ็ดไปครับดีมาก
ก็เอาจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยถือเป็นความอบอุ่นนะครับของคนไทยเลย ทั้งคุณฟ้านะครับ รวมถึงอาเฮียเนี่ยนะครับ ใจดีมาก แล้วก็น้องๆพนักงานทุกคนที่ร้านนะครับ โอ้โห น่ารักจริงๆ รวมไปถึงคุณพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ฝีมือดี ใจดี ใครไปปารีสแนะนำเลยครับ ร้านนี้โชคดีคาเฟ่
เราปิดท้ายกันด้วยเรียนรู้วัฒนธรรมฝรั่งเศสนะฮะ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็ ต้องปิดท้ายนะเออเพื่อช่วยย่อยนะครับเพื่อสุขภาพนี่